เฮโรเซฮายทักทายสบายดีเมาทุกคนจ้ามื้อนี้ก็จะพามาเลาะลิ่นแคมของเนาะมาซอกกินอาหารมื้อนี้เพิ่นจัดบูสต์อาหารแบบว่าอาหารแบบพื้นบ้านอาหารแบบตัวไปที่ว่าเขากินนี่เจนลูกซีนบ่นู่นนี่นั่นบ่ที่ว่าก็จะ ขายตามทางแต่ว่าก็จะมารวมกันอยู่บนนี้บนเดียวนะทุกคนเออแล้วก็จะมีหลากหลายเมนูหลายเรื่องมานั่งกินโต๊ะตั้งก็จะก็จะเรียนเต็มอยู่ให้อยู่ข้างในเลยเนาะมันนี่ก็มากับพี่สาวแล้วก็ลานแล้วก็ลูกซานเก้าสูตรสากลปี2 0 2 3าเราเรืองอาหารแบบนี้เพื่อจะจัดปีหนึ่งเทือนหนึ่งนะทุกคนเนาะปีหนึ่งจะมีอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าสี่วันก็จะจัดเรียนกันแต่ว่าเขาก็มาทุกปีนะทุกคนเราไม่เคยพลาดเออเห็นอย่างของนาบได้ซื้ออย่างจางแล้วก็ยางมาเรื่อยๆเนาะเขาก็จะ ยังบมเป็นโซนอาหารเดอร์จะเป็นโซนขายเครื่องเสื้อผ้าขายขันขายอย่างไปเรียบร้อยเน้องรัหลัลงจากนั้นเงาย่างไปเรื่อยๆก็บหลุนลานทรายและลูกสาวก็บกินไอศครีมหลังจากที่ว่าลานทรายและลูกสาวได้ไอศครีมเนาะก็ย่างเลาะไปเรื่อยๆก็มาเจอโซนเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าแบบนี้เห็นกับเจ้าขายเถอะมึงเครื่องงามๆทุกคนกับบู้งหัวกับเจ้าอย่างเห็ดเนะาะเก็คือว่างามแบบผ้าแบบเรียบหลังจากนั้นก็มาเลาะซื้อบัคชอรี่แตะก็โอทุร์ตูเรียนเนาะลูกซีนย,น,กน,นยืนกลิ่นคนเยี่ยมโปจ้า ลีสามแบกพิงจัดไปมไม้ละาหกพันทุกคนหลังจากนั้นไฟดับเนาะก,ก็ลงังจะทายคลิปก็ค่ะไฟพัดดับไป,ปมืดเลยมุกปีอย่างเนาะเขากะจัดไปสามไม้จา้า้วหลังจากนั้นกันเลาะยางไปเรื่อยๆกัไปเจอ เช็กกอกนารวบอัวน,นั่นเองก็ต้จะให้ซิมก่อนซิมก่อนต้องได้ซื้อเลยเนาะซิมกอนไรยางนีบอยากขับไปได้เนาะเออแล้ก็ซิมไปแล้วก็ะกะอันหนึ่งสิบสามพันทุกคนสองอันสิบห้าโอเคแซ่บดีก็จะคุนให้ใหม่ๆแล้วก็เอาสองอันกลับบ้านมื่อกี้นะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ยางไปเรือ่อยๆเรื่อยๆเนาะอแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเเจอยำทุกคนโอ้ๆๆยยำแบบปลาซีมอนนู่นนี่นั่นรวมมิดละะแล้วก็บิ๊กคริวแล้วก็ซูชิทุกคนสิ้นละสิบพัน สาวพันซิละห้าพันเนาะเสียงเซฟเซฟทุกคนจัดไปหาอันจ้าแล้วก็ยังไปเลือดลูกสาวกะอยากจะกินไอศครีมกระแลมตัดทุกคนตัวนี้กระแซบเด้อแซบเป็นตูปเมื่อกี้เธอเป็นโจกันอีกมากไปมากแล้วเนาะโอเคหลังจากนั้นพี่สาวเป็นกระซิมไปก่อนจ้าลูกซิมคำตัวตูดเนาะไม่มานเพูนหิวแหงคำบักใหญ่เมืองนางลูกสาวนี่อยู่่กุมอะไนี่หลังจากที่วันหลาะซิมใจเนาะแล้วก็ทายหมูี่นางกลับบ้านกันไปก่อนบ๊ายบาย